แก้ปวดเป็นไข้หาได้ง่ายๆหญ้าปากควายในสวนบ้านคุณ หมอหมอก หมอยาทะลุมิติหญ้าปากควายมีต้นกำเนิดอยู่ในประเทศเม็กซิโก หลังจากนั้นได้แพร่พันธุ์มาจนถึงประเทศไทย เป็นหญ้าที่พบมากในทุกภาคส่วน มีอายุหนึ่งปี หลังจากนั้นก็จะตาย พอถึงฤดูฝนก็จะแตกพันธุ์ขึ้นมาใหม่ สรรพคุณของหญ้าปากควาย อันดับแรกเลยนะคะ สามารถที่จะขับปัสสาวะ สามารถที่จะแก้ปวด แก้บวมลดไข้ได้ ช่วยเจริญธาตุไฟ ช่วยดับพิษร้อนในร่างกาย ช่วยในการย่อยอาหาร เป็นยาแก้พิษฝี ลดการอักเสบอาการปวดบวม ช่วยดับพิษไข้ แก้อาการพิษการต่างๆ วิธีการใช้หญ้าปากควาย ในกรณีที่เป็นฝี สามารถที่จะนำหญ้าปากควายหนึ่งกำมือ ใช้ทั้งห้าอำหรือโขลกผสมกับเหล้าแล้วนำมาพอกบริเวณที่เป็นฝี หรือบริเวณที่ปวดตามข้อ ถ้าเป็นไข้โดยเฉพาะไข้หวัด สามารถที่จะนำกิ่งก้านรากใบดอก คือใช้ทั้งห้านำมาสามกำมือ ใส่น้ำพอท่วม ต้มสามส่วน เหลือหนึ่งส่วนนำมาเป็นยาลดไข้ได้อย่างดี เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ